ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ช่วยคนยังช่วยตน หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ถุงเก็บวัตถุสิบเอ็ดใบเต็มๆ ต้วนชิงเกอร์ดูจนงงเป็นไก่ตาแตก พึมพำว่า มิน่า มิน่าผู้บำเพ็ญเพียรตั้งมากมายถึงชอบการปล้น นี่ช่างเป็นลาภลอยจริงๆ ศิษย์พี่ชิงเกอร์ เรารีบไปเถอะ หาที่กำบังหลบขึ้นมาก่อน แล้วค่อยตรวจดูของที่ได้มา มั่วชิงเฉินไม่อยากให้เกิดเรื่องยุ่งยากอะไรอีกแล้ว จึงรีบเอ่ย สองคนหนึ่งกาเก็บกวาดสนามรบ แล้วไปจากป่าทึบอย่างเงียบๆ หลายวันต่อมา ศิษย์น้องชิงเฉิน นี่ก็เป็นวันที่เก้าแล้ว ขอเพียง ขอเพียงอดทนอีกหนึ่งวัน พวกเราก็ออกไปได้แล้ว ต้วนชิงเกอร์เอ่ยพลางหอบแหกๆ มั่วชิงเฉิน ผมเผ้ายุ่งเหยิง พยุงต้วนชิงเกอร์ไว้พยักหน้าแรงๆว่า อือ ไม่นึกเลยจริงๆว่าหลังจากมาถึงดินแดนลี้ลับแล้ว จะกลายเป็นนรกอเวจี เมื่อก่อนได้ยินว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่เข้าดินแดนลี้ลับ คนที่ออกไปได้มีไม่เกินครึ่ง ที่แท้คนมากเพียงนี้ล้วนตายในมือพวกเดียวกัน เพิ่งผ่านการฆ่าฟันมาอีกยกหนึ่ง สองคนหมดเรี่ยวแรง จึงหาที่กำบังที่หนึ่ง กินโอสถลงไป เริ่มนั่งบำเพ็ญเพียรฟื้นฟูพลังวิญญาณ หนึ่งชั่วยามให้หลัง ต้วนชิงเกอร์ลืมตาขึ้น ยิ้มอย่างขมขื่นว่า ตบะของเรายังคงต่ำไปสักหน่อย โชคดีที่อยู่ด้วยกันกับเจ้า การปล้นข้าหลายครั้งปานนั้นถึงรอดมาได้ กลับได้ของมาไม่น้อย โดยเฉพาะยันและโอสถ ที่จริงมั่วชิงเฉินไม่ขาดแคลนโอสถ ทว่ายันเป็นของที่สิ้นเปลือง เมื่อเข้าแดนลี้ลับแล้วไม่อาจเติมได้ การยึดจากผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่น จึงช่วยพวกนางไว้ได้มาก เพราะว่าอย่างไรเสียอาวุธเวทที่ได้มาในเวลาสั้นๆนั้น ไม่อาจเชี่ยวชาญวิธีใช้ได้เลย มั่วชิงเฉินยิ้มว่า การทดสอบครั้งนี้ก็นับว่าคุ้มค่า ไม่เพียงได้โอสถสร้างรากฐาน ยังเพิ่มประสบการณ์ในการสู้จริงไม่น้อย อย่างน้อยก็รู้ว่าพลังที่แท้จริงของตนเป็นเช่นไรกันแน่ ฮึฮึ ที่ยิ่งหายากคือ ศิษย์น้องได้อสูรวิญญาณที่ไม่เลวมาตัวหนึ่ง ต้วนชิงเกอร์ล้อเล่น มั่วชิงเฉินชะงักทีหนึ่ง เมื่อวานอีกาไฟได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยในระหว่างการต่อสู้ บังเอิญไม่กี่วันก่อน ในของที่ได้จากผู้บำเพ็ญเพียรสามคนนั้น พบถุงอสูรวิญญาณใบหนึ่ง จึงเก็บมันเข้าไปให้พักฟื้น ทว่าอีกาไฟคงไม่ยินยอมเป็นอสูรวิญญาณของตนหรอกกระมัง ถึงพรุ่งนี้ก็ทิ้งมันไว้นี่ ก็ไม่รู้ว่ามันได้รับบาดเจ็บจะมีอันตรายหรือไม่ เป็นอะไรหรือศิษย์น้องชิงเฉิน ต้วนชิงเกอร์เห็นมั่วชิงเฉินเงียบนิ่งเงียบจึงอดถามไม่ได้ มั่วชิงเฉินส่ายศีรษะว่า ไม่เป็นไรศิษย์พี่ ไม่สู้เราก็อยู่ที่นี่วันหนึ่งเถอะ ไหนๆถึงยามบ่ายพรุ่งนี้ก็ถูกส่งออกไปแล้ว ต้วนชิงเกอร์ถอนใจว่าก็ดี เพียงแต่หวังว่าคราวนี้อย่าถูกพบอีกเลยจะดีกว่า หลังจากวันที่ห้าเป็นต้นมา ผู้บำเพ็ญเพียรไม่น้อยที่ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ ยอมแพ้ในการหาสมุนไพรทิพย์ แต่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นขึ้นมาแทน ผู้บำเพ็ญเพียรไม่น้อยที่ได้สมุนไพรทิพย์แล้ว คิดจะประคองให้ถึงวันออกจากหุบเขา ต่างถูกหาเจอ ต้องเข้าสู่การต่อสู้อย่างช่วยไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อสองวันก่อน สุดท้ายนี้พวกมั่วชิงเฉินสองคนที่หลบซ่อนอยู่ เห็นผู้บำเพ็ญเพียรรวมตัวเป็นกลุ่ม เหมือนสุนัขล่าเนื้อ ค้นไปทั่วไม่หยุดหย่อน พวกนางสองคนก็เป็นเช่นกัน หากถูกพบทั้งสองคนล้วนเป็นหญิงสาวตบะไม่สูงอีก อีกฝ่ายเหมือนได้เปรียบ จึงลงมือโดยไม่ลังเล กระทั่งมีหลายครั้งที่ถูกผู้บำเพ็ญเพียรสี่ห้าคนล้อมโจมตี ดีที่ทั้งสองคนร่วมมือกันอย่างรู้ใจ อีกทั้งต่างมีท่าไม้ตาย นี่ถึงได้อยู่รอดปลอดภัยมา จู่ๆมั่วชิงเฉินก็สีหน้าจริงจัง ส่งเสียงทางจิตว่า ศิษย์พี่ชิงเกอร์ มีคนมาทางนี้แล้ว ตัวชิงเกอร์รีบพยักหน้า เก็บงำกลิ่นอายของตนขึ้น หลายวันมานี้ที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมา นางพบตั้งนานแล้วว่ามั่วชิงเฉินจิตสัมผัสไม่ธรรมดา ก็เหมือนวันนั้น ตนถูกผู้บำเพ็ญเพียรสำนักเดียวกันสามคนนั้นพบ นางกลับสามารถหลบการตรวจค้นของพวกเขา ดังนั้น บัดนี้นางจึงเชื่อถือและยอมรับคำพูดของนางในด้านนี้นัก ไม่ผิดตามที่คาดเพียงไม่นาน ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเสกคาถาเหยียบลมวิ่งมาทางนี้ เพียงแต่ฝีเท้าของคนคนนั้นโซซัสโซเซ ดูเหมือนได้รับบาดเจ็บ ข้างหลังมีผู้บำเพ็ญเพียรสองสามคนไล่ตาม ดูเครื่องแต่งกายแล้ว เป็นคนของพรรคเกี่ยวกวางทั้งหมด เป็นนาง มั่วชิงเฉินชะงัก เป็นอะไรหรือศิษย์น้อง เจ้ารู้จักหญิงสาวคนนั้นหรือ อือ เคยเสวนากันสองครั้ง ศิษย์พี่เจ้ารู้จักหรือ ถึงกับไม่รู้จัก เพียงแต่หญิงสาวคนนี้มีชื่อเสียงนักในพรรคเกี่ยวกวาง เป็นศิษย์หัวกะทิที่ถูกผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อเกณฑ์ปานรับเป็นศิษย์ก้นกุฏิโดยตรง ดังนั้นข้าเคยพบครั้งหนึ่ง นางเป็นเช่นไร มั่วชิงเฉินถาม ต้วนชิงเกอร์ชะงัก ได้ยินว่ากับผู้ชายนางไม่ไว้หน้า กับผู้บำเพ็ญเพียรหญิงนางยังนับว่ามีไมตรี ดูเหมือนไม่มีความยโสที่ผู้บำเพ็ญเพียรในแวดวงนั้นมีโดยเฉพาะ หรือว่าศิษย์น้องคิดจะช่วยนาง มั่วชิงเฉินส่งเสียงทางจิตว่า ศิษย์พี่พูดถูกครึ่งหนึ่ง ข้าก็ประทับใจหญิงคนนี้ไม่เลวเช่นกัน แต่ก็ไม่ปิดบังศิษย์พี่ สาเหตุที่สำคัญกว่านั้นคือ ข้าอยากฆ่าสองคนที่อยู่ในคนที่ตามฆ่านางอยู่ ยามนี้คนพวกนั้นมาถึงข้างหน้าแล้ว มีทั้งหมดห้าคน ค่อยๆล้อมผู้บำเพ็ญเพียรหญิงขึ้นมา ชายสามหญิงสอง ดูจากเครื่องแต่งกายภายนอก จากผู้บำเพ็ญเพียรชายคนหนึ่งเป็นศิษย์ในสำนัก นอกนั้นไม่คิดว่าจะเป็นศิษย์ฆราวาสทั้งหมด หากปกติอยู่ในสำนัก เจอผู้บำเพ็ญเพียรหญิงระดับหลอมลมปราณที่เป็นศิษย์หัวกะทิเช่นนี้ แม้หายใจแรงก็ไม่กล้า บัดนี้กลับกล้าล้อมข้าแล้ว ผลประโยชน์ช่างเร้าใจคนจริงๆ ต้วนชิงเกอร์ตั้งใจดู พบว่าหนึ่งในหญิงสาวไม่คิดเลยว่าจะเป็นฮู่เยี่ยหลานที่อยู่ร่วมลานบ้านกับมั่วชิงเฉิน ศิษย์ในสำนักเพียงคนเดียวนั้นก็คือคนรักของนางนั่นเอง จึงเข้าใจในฉับพลันว่ามิน่าล่ะศิษย์น้องคิดถูกแล้ว ฉวยโอกาสฆ่าสองคนนี้ซะ ไม่แน่ความยุ่งยากของเจ้าก็จะหายไป ถูกต้อง ข้ากำลังคิดเช่นนั้นอยู่พอดี ศิษย์พี่ เรารอดูท่าทีไปก่อน ผู้บำเพ็ญเพียรในห้าคนนี้ไม่มีระดับหลอมรวมปราณขั้นสมบูรณ์ ดูท่าทางศิษย์พี่ท่านนั้น แม้ได้รับบาดเจ็บ ถูกพวกเขาล้อมไว้ แต่พวกเขาก็ต้องเปลืองแรงไม่น้อย มั่วชิงเฉินส่งเสียงทางจิต ผ่านการต่อสู้มาหลายวันนี้ ทั้งสองคนไม่กลัวการต้องเผชิญหน้ากับผู้บำเพ็ญเพียรที่ใช้พลังวิญญาณ จนอิดโรยห้าคนพร้อมกัน นี่ นอกจากประสบการณ์ต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในการดวลเป็นตายแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ก็คือ ในมือพวกนางมียันปริมาณมาก โยนออกไปเหมือนไม่ต้องการเงิน อานุภาพยิ่งใหญ่นัก แน่นอนนี่ก็ไม่ได้บอกว่าพวกนางก็จะประมาทเพราะการนี้ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมากจะน้อย ล้วนต่อสู้เต็มกำลัง ไม่แน่ผู้บำเพ็ญเพียรที่ดูเหมือนธรรมดาคนหนึ่ง ก็มีไพ่ตาย ก็เหมือนผู้บำเพ็ญเพียรพวกนั้นที่ไม่เห็นพวกนางเป็นแกะอ้วน ใครจะคิดว่าสุดท้ายต้องกลายเป็นชิ้นปลามันในปากพวกนางล่ะ ศิษย์พี่มั่ว เจ้าก็อย่าหนีอีกเลย เปลืองแรงเปล่าๆ คนที่พูดคือศิษย์ในสำนักคนนั้น ใบหน้าสดสวยแต่จริงจังของผู้บำเพ็ญเพียรหญิงปกคลุมด้วยน้ำแข็งชั้นหนึ่งเอ่ยเสียงเย็นว่า เราต่างเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน พวกเจ้าอดทนมาถึงยามนี้ แน่นอนย่อมต้องเก็บเกี่ยวมาไม่น้อย เหตุใดต้องเข่นฆ่าสำนักเดียวกัน หรือว่าพวกเจ้าไม่รู้ว่ากฎสำนักข้อที่หนึ่งคือ ห้ามศิษย์ร่วมสำนักเข่นฆ่ากันเองหรืออย่างไร คนที่ไม่เป็นผู้นำแหงนหน้าหัวเราะฮ่าฮ่ากฎสำนักกฎสำนักมีไว้ใช้ในสำนัก มาพูดกฎสำนักในดินแดนลี้ลับนี้ช่างน่าขันสิ้นดี ศิษย์หัวกะทิที่ว่ากันเช่นพวกเจ้า ปกติสูงส่งไม่เห็นใครในสายตา ของที่คนอื่นใช้แล้วทั้งชีวิตก็ไม่ได้มา พวกเจ้ากลับได้มาอย่างง่ายดาย ย่อมไม่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรที่ไม่มีคนหนุนหลังเช่นพวกเรานั้นสำคัญเพียงใด ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงกัดริมฝีปากว่า พูดเช่นนี้พวกเจ้าตัดสินใจแล้วสิว่าจะต่อกรกับข้า พวกเจ้าต้องคิดให้ดีนะ คนที่เป็นผู้นำหัวเราะฟู่ว่า ศิษย์พี่มั่ว อย่าพูดมาก หากเจ้ายอมมอบของออกมาให้หมด เห็นแก่ที่อยู่ในสำนักเดียวกัน พวกเรายอมให้เจ้าได้ตายอย่างศพสวยหน่อย โดยเฉพาะเกาะอ่อนไหมทองนั่น เจ้า เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้ามีเกาะอ่อนไหมทอง ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงดูออกว่าห้าคนนี้ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว จึงถามเสียงดุ ฮึฮึ นี่ก็ไม่รบกวนศิษย์พี่มั่วเป็นห่วง หากคิดไม่เข้าใจ ก็ไปขบคิดดีๆข้างล่างเถอะ ผู้ชายที่เป็นผู้นำดูเหมือนไม่ยอมเสียเวลา ส่งสายตาให้ห้าคนบุกขึ้นพร้อมกัน เห็นทั้งห้าคนบุกมา ใบหน้าผู้บำเพ็ญเพียรหญิงฉายแววสิ้นหวัง ตนมั่นใจในตนเองเกินไปแล้ว ตอนนั้นอาจารย์กำชับตนให้ระวังให้มาก ให้อาวุธเวทก่ออ่อนไหมทองที่พลังการป้องกันโดดเด่นมาชุดหนึ่ง ยังยัดยาแล้วโอสถจำนวนมากให้ตน อีกทั้งตนก็โดดเด่นในค่ายกล เชื่อมั่นว่าในผู้บำเพ็ญเพียรระดับเดียวกัน ไม่มีคนสู้ตนได้ แดนลี้ลับกลับเป็นเพียงสถานที่เพิ่มประสบการณ์ให้นางเท่านั้น กลับประมาทความละโมบของผู้บำเพ็ญเพียรต่ำเกินไปแล้ว ฮึ ต่อให้ข้าตายก็ไม่ให้พวกเจ้าได้เปรียบเด็ดขาด ใบหน้าผู้บำเพ็ญเพียรหญิงฉายแววเด็ดเดี่ยว เสื้อผ้าพองขึ้นในทันใด เปรียบเสมือนลูกโป่งที่อัดเต็มด้วยลม พลังวิญญาณที่พองขึ้นอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดลม พายุ เสื้อผ้ากระพือดังพึบๆ แย่แล้วนางจะระเบิดตัวเอง คนที่เป็นผู้นำตะโกนเสียงหนึ่ง ทั้งห้าคนถอยหลังไปพร้อมกัน กลับได้ยินเสียงโหยหวนลอยมา ผู้บำเพ็ญเพียรสองคนหนึ่ง ชายหญิง ล้มลงพร้อมกัน เยี่ยนหราน คนที่เป็นผู้นำตะโกนเสียงหนึ่ง เอียงศีรษะหลบพ้นเงาแส้เส้นหนึ่ง มั่วชิงเฉินและต้วนชิงเกอร์ต่างใช้ท่าไม้ตายรวมรำพันตูกับทั้งสามคน ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่เตรียมระเบิดตนเอง เห็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ จึงหยุดยั้งพลังที่ขับเคลื่อนแล้วทันที พลังวิญญาณที่เคลื่อนย้ายอยู่ถูกขัดขวางกระทันหัน นางรู้สึกเจ็บปวดอย่างยิ่งยวดทันที แล้วหมดสติไปเจ้า พวกเจ้าเป็นใคร เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นอีกสองเสียง เหลือเพียงผู้บำเพ็ญเพียรที่เป็นผู้นำประคองไว้อย่างยากลำบาก เห็นสองสาวที่จู่โจมโผล่มา ใส่ชุดศิษย์ฆราวาสพรรคเหยากวาง ลงมืออำมหิต ร่วมมือกันอย่างเฉียบขาด จึงอดถามไม่ได้ มั่วชิงเฉินหน้าไร้ความรู้สึก โยนเข็มสีเขียวออกไปกำหนึ่ง คิดจะหลบเข็มสีเขียวที่เล็กยิ่ง ต้องรวบรวมสมาธิ ระหว่างที่ผู้บำเพ็ญเพียรหลบหลีกอย่างเร่งรีบ กลับละเลยแส้ยาวของต้วนชิงเกอร์ ต้วนชิงเกอร์เคี่ยนลงหนึ่งแส้ พลังวิญญาณที่อาศัยในแส้เคี่ยนจนผู้บำเพ็ญเพียรร้องโหยหวนออกมา ร่างกายที่เชื่องช้าจึงถูกเข็มสีเขียวของมั่วชิงเฉินซัดเข้าอย่างจัง สองคนไม่พูดสักคำ เก็บของรางวัลอย่างเฉียบขาด เก็บกวาดสถานที่ ดึงถุงเก็บวัตถุที่เอวของหูเยี่ยนหรานออก มองดูใบหน้ายังคงงดงามดุจบุปผาของนาง มั่วชิงเฉินเม้มปาก แล้วหันหลังดึงถุงเก็บวัตถุของผู้บำเพ็ญเพียรชายนั้นออกมาอีก ในใจแอบคิดว่าในที่สุดก็กำจัดภัยเงียบได้อันหนึ่งแล้ว หากมีเรื่องอันใดอีกก็ได้แต่แก้ไปทีละเปราะแล้ว แม้จะอยู่ร่วมลานบ้านเดียวกัน มั่วชิงเฉินก็ไม่รู้สึกผิด นางไม่เป็นฝ่ายหาเรื่องคนอื่น ทว่าหากคนอื่นคิดร้ายกับนาง นางก็ได้แต่ชิงลงมือก่อนได้เปรียบแล้ว ศิษย์น้องชิงเฉิน นางจะทำเช่นไร ต้วนชิงเกอร์มองดูผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่หมดสติอยู่บนพื้นแล้วถาม มั่วชิงเฉินลังเลทีหนึ่งว่า ไหนๆเราก็ต้องหลบซ่อนอยู่ที่นี่หนึ่งวัน พานางไปด้วยแล้วกัน เช่นนั้นได้ ทว่าหากในระหว่างนี้ผู้บำเพ็ญเพียรพบพวกเรา ก็ไม่มีเวลาห่วงนางแล้วนะ นั่นแน่นอน มั่วชิงเฉินตอบ มั่วชิงเฉินป้อนผู้บำเพ็ญเพียรหญิงกินลูกยากรย้อนอายุเข้าไป แล้วเริ่มตรวจของที่เก็บเกี่ยวได้ในหลายวันนี้กับต้วนชิงเกอร์ ยันต์ อาวุธเวทพวกนั้นอย่าเพิ่งดูก่อน ที่สำคัญคือดูคนพวกนี้ เด็ดได้ของล้ำค่าอะไรมาบ้างในแดนลี้ลับนี้ ควรจัดสรรเช่นไร เพื่อแลกโอสถสร้างรากฐาน โชคดีที่ต่อมาคลื่นลมสงบโดยตลอด ในที่สุดก็ถึงวันที่สอง ภายใต้ความคาดหวังของมั่วชิงเฉินสองคน พวกเจ้าเป็นใคร ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่ลืมตาขึ้นมาในในที่สุดอดถามอย่างระแวง